โอ้นี่คือสีหน้าของผมตอนที่ได้อ่านมังงะบูล็อกตอนที่ 290 บอกตามตรงว่ามันตรงกันข้ามแบบนี้มากกว่านะฮะอ่ะคืออย่างนี้ผมอ่านมังงะตอนที่ 290 มาละแต่ว่าตัวอังกฤษยังไม่ออกนะฮะยังเป็นตัวดิบอยู่มันจะเป็นตัวแปลเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราชอบใช้คำพูดกัน และคือบอกตามตรงว่าที่ผ่านมาผมอาจจะเห็นคนคอมเมนต์ไว้แบบพี่ครับมังงะตอนที่ 290 แล้วมังงะตอนที่ 288 แล้วทำไมมันยังไม่ยิงอีกไม่ยิงตอนที่เท่าไหร่กันครับพี่บางคนคอมเมนต์บอกโอ้โห300แน่นอนอันนี้คือความคิดของหลายๆคนที่ได้คิดว่ามันคงใกล้แล้วล่ะใกล้จะยิงแล้วล่ะและคือแต่ละตัวละครเนี่ยแม่งโชว์ฝีไม้ลายมือหมดแล้วไงรวมถึงมาสเตอร์ก็ลงสนามแล้วถูกปะดังนั้นน่ะทุกคนตอนนี้คิดว่าการแข่งนั้นเนี่ยนานพอมันนานเลยรู้สึกว่ามันควรยิงได้แล้วเว้ยคือยิ่งมันทิ้งช่วงระยะเวลาแบบการแข่งนานมากเท่าไหร่อ่ะคนอ่านก็อาจจะมีความรู้สึกที่รู้สึกว่าแม่งน่าเบื่อไม่ยิงสักทีแล้วถ้าเกิดคุณไม่เชื่อคุณไปหาดูคอมเมนต์ได้เลยนะฮะใน channel ของผมนะกดได้เลยมันจะมีแน่ๆคนที่พิมพ์ว่าไม่ยิงสักทีรอจนเบื่อแล้วอ่านจนเบื่อแล้วอันนี้เป็นเรื่องจริงนะซึ่งผมอะตอนแรกผมไม่รู้สึกนะแต่ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่ามึงนานมากเลยนะกว่ายิงอะและนี่คือแม่งก็ไม่ยิงสักทีอะ มาดูกันหน่อยดีกว่าว่ามังงะตอนที่ 290 นั้นมีอะไรกันบ้างคือมังงะ 290 เนี่ยก็ยังอยู่ที่การแข่งขันกันอยู่โดยจะเป็นการแข่งขันตัวหลักๆในตอนนี้ที่เป็นตัว keyword ในการแข่งเนี่ยจะมีไกเซอร์อิซึงิและก็ลินนะครับจริงๆ3ตัวนี้แข่งกันมานานแล้วล่ะถึงแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนการร่วมมือกันของตัวนั้นตัวนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยแข่งกันมานานมากๆกับมังงะที่ได้มีการเริ่มแข่งจริงๆเนี่ยของ PXG ปะทะกับ Bastard München นะครับนั่นคือตอนที่ 248 และคุณลองบวกลบดูนะครับผมว่ามังงะในตอนนี้นั้นคือตอนที่ 290 ถูกไหม290 ลบ 248 จะได้ทั้งหมด 42 ตอนถูกต้องครับผม 42 ตอนแล้วยังไม่มีการยิงกันเลยและ 42 ตอนเนี่ยมันออกอาทิตย์ละตอนนะเว้ยคุณลองคิดภาพตามดิเท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย อาทิตย์นึงออกเท่าไหร่นะออก4ตอนใช่ไหมแล้วมีบางอาทิตย์ด้วยนะที่แม่งแบบงดงดงดอะจริงๆถ้าเกิดไม่รวมแบบงดเลยอะมันก็คือครึ่งปีหรือประมาณ6เดือนนั่นแหละแต่ถ้าเกิดรวมงดด้วยเนี่ยมันจะประมาณ7เดือนเท่ากับว่าคุณอ่านไอ้เหี้ยแบบที่การแข่งขัน PXG กับ Bastard München มาเนี่ยแม่งคือ7เดือนแบบเต็มๆอะแล้วแบบแม่งยังยิงกันไม่ได้เลยเฮ้ย มีโอยโกยซีกนี่มันบ้าอะไรกันครับเนี่ยผมเห็นว่าตอนของบาโลก็ว่านานแล้วนะโอ้โหตอนนั้นคือแบบเหี้ยแม่งขึ้นคอแล้วอะแบบขวายยิงได้แต่ละตอนเฮียวริมาเนี่ย ตอนนั้นเฮียวริออกมาเนี่ยก็ประมาณ 6-7 ตอนนะกว่ายิงได้นะก็รู้สึกว่ามันเริ่มยืดแล้วแต่เนี้ยยืดน่าเกลียดเกินไปนะครับส่งกันไปส่งกันมานะคือแต่ละตัวเนี่ยพลังตื่นกันหมดแล้วก็ไม่ยิงสักทีเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่าเบื่อเลยช่วงเนี้ย สวัสดีทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซนดู Channel และวันนี้ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความน่าเบื่อของมังงะบูล็อกที่ ผ่านมาแล้ว42ตอนก็ยังไม่ยิงสักทีบอกตามตรงว่าโคตรน่าเบื่อและก่อนอื่นนะครับผมเราพูดถึงมังงะตอนที่290กันก่อนนะฮะจริงๆเนี่ยอยากให้ดูว่าหน้าตาผมเนี่ยแบบ ผมรู้สึกเบื่อจริงๆเนอะผมแบบปกติแล้วผมอัดแต่ผมไม่อยากให้มันแบบเห็นหน้าว่ามันต้องถ่ายซ่อมไงเวลาแม่งถ่ายซ่อมแม่งถ่ายซ่อมลำบากชิบหายเลยแต่ถ้าเกิดเห็นหน้าส่วนมากจะเป็น long take ก็คือ take ยาวๆเลยนะครับแล้วก็พูดไปเรื่อยๆจริงๆการไลฟ์สดก็ดีเหมือนกันแต่ ไลฟ์สดแม่งก็นานก็ต้องมานั่งตัดอีกนะฮะแล้วเวลาเนื้อหาเนี่ยที่เตรียมมาบางทีต้องมาแบบโฟกัสอ่านคอมเมนต์ ไม่ต้องแล้วนะฮะเรามาพูดกันแบบรัวๆเลยนะครับผมแบบว่า long take กันยาวๆนะครับนึกว่าเชี่ยวชาญแต่จริงไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับเราก็พูดไปเรื่อยอยากพูดอะไรก็พูดอ่ะมังงะตอนที่290เนี่ยยังคงอยู่กับอิซึงิลินและก็ไกเซอร์นะครับผมอย่างที่มังงะตอน289ตัวของลินได้พัฒนาความสามารถของตัวเองนั่นคือลินสามารถตัดลูกส่งของไกเซอร์ได้จริงๆแล้วเนี่ยตัวของลินเขามีฉายาว่า Beast นะครับผมหรือว่าสัตว์ร้ายคือในตอนนั้นที่ลินมันเข้าโหมด Berserker หรือเรารู้จักว่า Berserk Mode นั่นแหละตัวของลินเนี่ยค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะฮะขนาดอิซางิคนเดียวเอาไม่ลงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลินเนี่ย เขาเป็นศัตรูตัวฉกาจของอิซางิกับไกเซอร์ทำให้อิซางิกับไกเซอร์ต้องร่วมมือกันอันนี้ก็ว่าสุดยอดแล้วอิซางิกับไกเซอร์ก็เลยร่วมมือกันเพื่อจัดการลินแล้วเหมือนเนี่ยสองคนเนี้ยจะเริ่มจัดการลินได้อยู่หมัดแล้วนะแต่พอมังงะตอน289ลินแม่งมีสิ่งหนึ่งนะฮะที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนั่นคือดวงตา Predator Eye เราเรียกสิ่งนี้ว่าการกลายพันธุ์นะครับอ้างอิงจากมังงะตอนที่289นะฮะที่อิซางิมันเรียกลินในตอนนั้นว่า แก กลายพันธุ์งั้นเหรอประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลินตอนที่มี Predator Eye จะเป็นลินโหมดกลายพันธุ์แต่ก็ยังอยู่ในโหมด Berserker อีกทีนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสามารถของลินตอนที่เขาอยู่ในโหมดกลายพันธุ์เนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นไปอีกถึงแม้ว่าอิซึงิกับไกเซอร์ร่วมมือกันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะสามารถจัดการลินได้เขาได้ของเล่นใหม่มานั่นคือ Predator Eye นั่นเองมังงะในตอนนี้เนี่ยคือตัวของไกเซอร์อิซึงิพยายามจัดการกับความสามารถในการกลายพันธุ์ของลินเว้ยแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วเนี่ยตัวของ อิซึงิเนี่ยเขาก็ขึ้นคออยู่ดีนะเพราะว่าเขาเหมือนกับมีขีดจำกัดของความสามารถนะครับแต่ตอนที่มังงะ290เนี่ยตัวของไกเซอร์เนี่ยค่อนข้างโชว์ฝีไม้ลายมือเนาะก็คือมันจะมีลูกที่ลินเนี่ยพยายามจะยิงแต่สุดท้ายแล้วตัวของไกเซอร์นะก็สามารถหมุนตัวแล้วก็สามารถสกัดกั้นได้แต่ถามว่าเป็นความสามารถใหม่ของไกเซอร์ไหมก็ไม่ใช่นะฮะเหมือนว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของไกเซอร์แค่เหมือนจะเข้าไปสกัดบอลได้เท่านั้นเองนะครับพอไกเซอร์สกัดบอลของลินได้เป็นการตัดจบไปเลยเพื่อเป็นการบอกว่าตัวของลินในโหมดกลายพันธุ์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับอิซึงิกับไกเซอร์ร่วมมือกันแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยตัวของไกเซอร์เนี่ยเป็นคนโชว์เทพในมังงะตอนนี้ซะส่วนใหญ่นะครับถึงแม้จะมีเพียงแค่ไม่กี่หน้าก็เถอะนะฮะแค่ผมมาสกัดแค่นั้นมันก็สุดยอดมากแล้วและก็มังงะในตอนต่อไปนะฮะจากที่เท่าที่เราได้มีการดูนะครับผมถึงตัวอย่างมังงะ มันไม่มีตัวอย่างเนาะต้องบอกว่าเป็นชื่อตอนแล้วกันชื่อตอนมันน่าจะบ่งบอกถึงตัวอย่างได้เบื้องต้นชื่อตอนของมังงะในตอนหน้าเนี่ยจะมีชื่อตอนว่า fastest นะครับที่ fast ที่แปลว่าเร็วนั่นแหละนะครับแต่มีคำว่า stest เข้าไปที่หมายถึงแบบเร็วที่สุดหรืออะไรอย่างนี้นะฮะมันอาจจะบ่งบอกถึงความเร็วหรือว่าความเด็ดขาดในการแข่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการเคลื่อนไหวการสวนกลับหรือว่าอาจจะหมายถึงลูกยิงของไกเซอร์ที่ปกติเราบอกว่าไกเซอร์ Impact เนี่ยมีความเร็วที่โคตรเร็วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นการแบบเปรียบเปรยเบื้องต้นแต่ในความจริงแล้วเนี่ยชื่อตอนอาจจะไม่ได้ตรงกับที่ผมได้กำลังคิดอยู่ก็ได้นะครับจริงๆแล้วมีโอกาสสูงมากที่มังงะตอนหน้าหรือว่า291เนี่ยอาจจะไม่ใช่การยิงลูกยิงนะเพราะว่าปกติการยิงลูกยิงเนี่ยมันต้องลีลามากอยู่แล้วมันต้องมีนั่นนี่นู่นนั่นนี่นู่นและบวกกับเนสที่กำลังแตกสลายดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ยิงในมังงะตอนหน้าคุณคิดยังไงกันบ้างอันนี้แค่ฟังเบื้องต้นนะฮะมันผ่านไปแล้ว42ตอนใช่ไหมแต่ว่า290ยังไม่ออกนะครับหมายถึงตัวอังกฤษนะแต่ว่า291เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่ยิงแล้วนะครับผมกับชื่อตอน Fastest นั่นหมายถึงว่าการแข่ง PXG กับ Bastard München เนี่ยมันจะผ่านมาถึง 43 ตอนก็จะยังไม่ยิงนั่นเองการแข่งขันค่อนข้างยาวนานรอมาแล้วครึ่งปีกว่าๆนะครับแม่งเอ้ยนานชิบหายเลยนะครับ สถานการณ์ในเกมตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดให้วิเคราะห์กันเร็วๆก็คือตัวของลินเนี่ยเหมือนจะเริ่มเสียเปรียบนะถึงแม้ว่าลินเนี่ยจะเข้าสู่โหมดกลายพันธุ์ก็ตามนะครับเพราะความสามารถของไกเซอร์เนี่ยมันพัฒนาตัวเองและพอตัวของไกเซอร์สามารถสกัดกั้นบอลของลินได้ใช่ไหมในมังงะ290อะ ลูกบอลตอนนี้เนี่ยน่าตกไปหาฝั่งของบาสซาร์ดเมนเชนดังนั้นอาจจะเป็นการสวนกลับของบาสซาร์ดเมนเชนในมังงะตอนที่291นั่นเองแต่ก็ยังคาดการณ์ได้ว่ามันจะไม่ใช่ลูกยิงนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้มีความคิดเห็นของแฟนๆหลายคนเนาะไม่ว่าจะเป็น Reddit อันนี้ผมเอาชาวพันทิปของคนไทยมาด้วยนะครับที่ยังบอกว่าลูกยิงลูกท้ายเนี่ยตัวของไกเซอร์อาจจะไม่ได้ยิงแต่ว่าอาจจะเป็นฝั่งของอิซางิที่ยิงทำไมหลายคนถึงได้คิดแบบนั้นนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการแข่งครั้งนี้เนี่ยอิซางิกับลินเนี่ยเขาพยายามดวลกันนะครับด้วยความสามารถและตัวของลินเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าให้อิซางิเนี่ยเป็นศัตรูตัวฉกาจหรือเรารู้จักกันนามว่าเลเวลนะครับผมคู่แข่งอะไรประมาณนั้น เพราะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้การยิงนัดสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดตัวของไกเซอร์ยิงเนี่ยอิซางิกับลินเนี่ยจะไม่สามารถตัดสินกันได้แต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับผมคิดว่าคนที่ชนะจริงๆน่าจะเป็นอิซางิมันก็เลยเอ็นเอียงไปทางอิซางินั่นเองนะครับอันนี้คือความเห็นจากแฟนๆนะฮะแล้วก็เป็นความคาดหวังว่าการแข่งในครั้งนี้ระหว่างอิซางิกับลินตัวของอิซางิจะ เป็นผู้ถือครองชัยชนะนะครับ และก็บวกการสวนกลับในตอนจบนะครับมีโอกาสเปิดกว้างมากๆและก็ยังมีโอกาสนะฮะที่ตัวของเนสยังไม่ได้โชว์ศักยภาพเราอาจจะรู้แล้วว่าเนสในตอนนี้นั้นกำลังล้มเหลวกับภาพภาพหนึ่งนะที่ได้แบบฉายไปหาถึงตัวยุกิอ่ะไอยุกิหรือคือยูกิมิยะใช่ไหมล่ะตัวของยูกิมิยะเนี่ยเขาเหมือนกับมองเห็นความล้มเหลวของเนสดีไม่ดีแล้วเนี่ยคนยิงประตูจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่อิซางิแต่ว่าเป็นยูกิหรือว่ายูกินั่นเองนะฮะอาจจะเป็นการร่วมมือกันของเนสอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดถามผมว่าตัวละครอื่นตอนนี้หายไปไหนก็ ฝั่งของไกเซอร์เอาจริงๆก็คือเจือจางแล้วก็จืดไปหมดแล้วนะครับตัวละครของไกเซอร์ในช่วงแรกที่ได้มีการเปิดตัวคู่กับไกเซอร์เนี่ยจะมีเนสอเล็กซิสนะฮะฉายาพ่อมดแห่งสนามนะครับผมกับตัวของกิมนะครับกิมนี่บทบาทจางจัดนะฮะช่วงแรกมาแบบคุ้มขึมคุคือนะครับคือคุคูผมยาวๆเหมือนเท่นะครับสุดท้ายแล้วบทหายนะครับมาช่วงแรกได้แป๊บเดียวบทหายยาวเลยนะครับผมก็จะมีเพียงแค่เนสกับไกเซอร์ช่วงหลังเนสแม่งก็โดนไกเซอร์เขี่ยทิ้งไปแล้วเนาะเพราะว่ามาอยู่กับฝั่งบาสซันมันเช่นนะครับนี่เป็นการกำเนิดใหม่ของไกเซอร์ ดังนั้นแล้วถามว่าในตอนนี้โอกาสที่ไกเซอร์ยิงผมก็มองว่ายังน้อยมากถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวของไกเซอร์สามารถสกัดกั้นได้แต่โอกาสในการยิงของไกเซอร์ก็ยังน้อยมากอยู่ดีอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะทำไมผมเนี่ยคิดว่ายูกิมิยะน่าจะเป็นคนยิงเพราะว่าเราเห็นแล้วว่ายูกิมิยะเนี่ยเขามีฝีมือและตัวของอิซังิเนี่ยก็มองว่ายูกิมิยะเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในตัวอัจฉริยะไว้ของการเล่นดังนั้นแล้วไอ้พวกอัจฉริยะเนี่ยมันเก่งนะอัจฉริยะในทีมของบาสันมันเช่นเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับเพราะว่าตัวของไกเซอร์กับอิซังิเนี่ยอิซังิบอกว่าไกเซอร์เป็นเหมือนกับเขาเนาะนั่นก็คือคนที่แบบมีพรสวรรค์ด้านการเรียนรู้ถูกไหมถ้าเกิดคนมันโดนแบ่งเป็น2ประเภทก็จะมีอัจฉริยะกับผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านการเรียนรู้ ดังนั้นถ้าเกิดตัวของอิซังิมองว่าตัวของยูกิเนี่ยเขาเป็นคนที่ genius หรือว่าอัจฉริยะเนี่ยดังนั้นก็มีโอกาสที่ยูกิจะสามารถทำประตูได้และอย่างเลยคือยูกิมิยะเนี่ยเขาโชว์ความสามารถเขาน้อยมากนะฮะตั้งแต่นู้นเลยนะฮะการแข่งครั้งนู้นน่ะกับคราวเนี้ยเพิ่งมาแข่งจริงๆจังๆอีกครั้งดังนั้นผมคิดว่ามีโอกาสสูงนะครับผมที่ยูกิมิยะเนี่ยอาจจะทำประตูหรือว่าอาจจะเป็นลูกส่งอะไรสักอย่างในการทำประตูแต่โดยรวมแล้วผมก็ยังไม่ได้มองว่าไกเซอร์สามารถทำประตูได้น่าจะเป็นอิซังิกับยูกิมากกว่านะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมเอ็นเอียงไปทางยูกิมิยะนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> แต่คิดว่าเป็น2ตัวละครนี้แน่ๆซึ่งถ้าเกิดเป็นไกเซอร์ทำประตูจริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไร <laughs> นะครับแค่จะบ่งบอกว่าผมไม่อ่านคอมเมนต์มาจากหลายๆคนนะครับเขาคาดหวังกันว่าคนทำประตูเนี่ยน่าจะเป็นอิซังิประมาณนี้จริงๆก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้มานานแต่ว่าที่ออกมาพูดเนี่ยก็บอกตามตรงนะครับว่า ค่อนข้างรู้สึกเบื่อนะครับกับมังงะบูล็อกช่วงนี้ที่เบื่อเนี่ยไม่ใช่ว่ามังงะไม่สนุกนะครับคือมันสนุกแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันยืดไปยาวมากคุณลองนึกภาพตามผมใช่ไหม คือเราอ่านมังงะเรื่องบูล็อกเรื่องนี้กันมานานมากแล้วนะครับ มันนานจนมันน่าเบื่อคุณคือเข้าใจว่าลูกเล่นมันอาจจะเยอะนะแต่ละตัว แบบมีการกำเนิดใหม่อิซางิร่วมมือไกเซอร์มาสเตอร์ลงสนามเอ่ยแต่โดยรวมแล้วไพ่ตายที่เราลุ้นเนี่ยมันก็หมดแล้วอะแล้วคือตอนเนี้ยทั้งตอนนะฮะคืออะไรมีอะไรมันก็ไม่มีอะไรอีกและยิ่งตอนก่อนก็ยังไม่มีอะไรแค่ลินเบิร์กเน่เฉยๆ Predator Eye แล้วก็สกัดกันได้จบ คือจริงๆอ่ะมันรวบได้นะแบบมันเปิดเบิกเนตรฟึบแล้วไม่ตอนโดนสกัดกั้นอันนี้คือมันรวบเป็นหนึ่งตอนได้แต่พอมันยิ่งรวมกันมันเหมือนมังงะมันยืดอ่ะไอ้ที่ผมเคยอ่านมังวาเรื่องนึงแม่งโคตรยืดเลยอะไรวะ หวนคืนสู่ฮวาซานมั้งอมังงะไอ้เหี้ยมันวานเรื่องนั้นอันนั้นก็ยืดชิบหายเลยยืดจนรู้สึกว่าถึงแม้เนื้อเรื่องมันจะสนุกอะแต่มันทำให้เราน่าเบื่อเพราะด้วยความที่ว่ามันยืดเนื้อหาจนเกินไปผมรู้สึกว่ามันน่าหงุดหงิดอะอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในการแข่งแมตช์นี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นการแข่งที่ยืดเยื้อมากที่สุดละจริงๆแล้วในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาพูดนะครับผมว่าการแข่งครั้งนี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะเพราะผมเอ็นเอียงไปทางอิซางิกับไกเซอร์ว่าจะต้องชนะในการแข่งครั้งนี้อยู่แล้วนะครับคือตอนนี้ผมขอภาวนาให้การแข่งเนี่ยไม่ยืดเยื้อไปมากกว่านี้อย่างน้อยมังงะตอนที่291ที่มีชื่อตอนว่า Fastest เนี่ย ไอ้ที่ว่าเหมือนกับคล้ายๆกับความเร็วสูงสุดเป็นการตัดสินที่เด็ดขาดอะไรอย่างนี้นะที่เราพอสามารถแปลได้ก็ขอให้มันง้างตีนนะครับไม่ได้ขออะไรเยอะขอแค่ง้างตีนมีจังหวะยิงพอแล้วก็ไปยิงตอนที่292ก็พอเพราะไม่งั้นแม่งนานมากๆนะครับกว่าจะย้อนอดีตหรืออะไรกันอีกมึงย้อนจังเลย <laughs> ย้อนจนกูเริ่มเบื่อแล้วเนี่ยไม่รู้นะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละคนมองภาพเดียวผมไหมเนาะบางคนอาจจะมองว่าบูล็อกมันก็เป็นอย่างนี้แหละพี่มันก็ขวายิงได้อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการปกป้องเล็กน้อยด้วยความที่ว่าเราก็ทำมังงะเรื่องบูล็อกนะครับก็จริงๆอ่ะ ไม่ได้อยากปกป้องถ้าปกป้องก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกของเราเองเนาะคือพูดตามตรงว่าผมเองก็รู้สึกว่ามันนานเกินนะครับจนต้องออกมาพูดจริงๆก็อยากปกป้องแหละเหมือนแบบเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้เลยให้คนดูรู้สึกอินตามเราก่อน <laughs> แต่ตอนนี้กูไม่อินละพูดให้ฟังเฉยๆว่าเราอาจจะไม่ได้อินกับการแข่งครั้งนี้ละอย่างน้อยให้มันจบแล้วมันเริ่มต้นซีรีส์ใหม่under 20 อ่ะไอ้ฟุตบอลที่ต่ำกว่าอายุ 20นะครับ U20 ถ้าเกิดเริ่มเร็วก็ยังดีนะครับภาคบอลโลกจริงๆอยากเห็นตอนนั้นและอยากเห็นตัวละครว่าจะมีตัวละครไหนที่โดนเลือกไปบ้างนะครับญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะโดนเลือกไปเยอะอยู่แต่ที่แน่ๆที่ไม่โดนแย่งเลยคือกากามารุนะครับเพราะนั่นคือประตูโกนะครับผู้รักษาประตูคนนี้คือน่าจะเก่งสุดแล้วนะในตำแหน่งนี้เนาะโอเคหลักๆก็ประมาณนี้แหละในคลิปนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดใครอยากเสริมตรงไหนก็สามารถเสริมได้บอกตามตรงว่านี่เป็น long take เนาะเพราะมันไม่ได้มีการตัดนู่นตัดนี่ตัดคลิปอะไรเงี้ยคือเป็นการถ่ายยาวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีสคริปต์คือรู้สึกว่ามันอัดอั้นมาในใจก็เลยอยากพูดเฉยๆเพราะถ้าเกิดมีสคริปต์มีอะไรเนี่ยมันจะไม่ใช่ความในใจทั้งหมดนะครับหลักๆที่อยากพูดเลยคือเบื่อไอ้เหี้ยยิงสักทีเถอะโอ้ แค่นี้ขอบคุณคน donate ที่ donate มา300ด้วยนะครับไม่รู้ว่า donate มาเรื่องอะไร โอเคนะฮะก็ถ้าเกิดใครชอบกดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากกด Subscribe รวมถึง donate เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็ถ้าเกิดมีตรงไหนขัดใจอย่างเงี้ยผมก็จะออกมาพูดอีกนะครับจริงๆถ้าเกิดมังงะปกติผมก็ไม่ค่อยออกมาพูดเนาะ โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ